ช่วงมองอย่างเซียนนะครับวันนี้เราอยู่กับวัตถุมงคลนะฮะท่านเจ้ามาแห่งวัดสามปลื้มและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับน้องต่อสตางค์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเซียนต่อครับ
น้องต่อนี่
ดูชุดนี้ผมก่อนดีกว่า
โอ้โหเซียนแท่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ล้อมเพชรเลยเหรอ
ต่อมาก็ต้องมาให้ดูเพราะว่าต่อเนี่ยสายพระสวย
คือเป็นนักสะสมที่เน้นของสวย
ฮะ
แล้วก็คือคุณภาพจริงๆนะฮะว่ากันว่าอย่างนั้นขึ้นชื่อเลยล่ะ
ครับ ก่อนอื่นต่อสตางค์เป็นใคร
แนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีครับผมต่อสตางค์ครับก็
ครับ
เป็นเซียนพระครับ
ก่อนจะเป็นเซียนพระมากี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ
22-23 ปี
ชีวิตวัยรุ่นเรียนอะไรมาตอนแรกคงไม่ได้ตั้งใจเป็นเซียนพระหรอก
ตอนวัยเรียนก็เจอพี่แท่งนี่ทองหล่ออยู่บ่อย
อ้าว
เอ้า
มีรูปคู่กันด้วยนะพี่
เฮ้ย
ทำไมอย่างนั้นนะ
ผมอะเรื่องจริง
เห็นไหมหนุ่ม แท่งทองหล่อมันไม่ได้ว่าลอยมานะ
จริงจริงเชื่อละเชื่อละ
ผมอยู่ที่นั่นจริง
จริงจริง
ทีแรกผมนึกว่าอุปโลกไม่ใช่นะ
เรื่องจริงพี่เรื่องจริง
ๆบ้านผม
ไม่แล้วเจอหน้าห้องน้ำนะ
หน้าร้านพี่ตอนร้านเลิก
อันนั้น
เจอตอนร้านเลิก
ตอนเรียนครอบครัวพ่อแม่เนี่ยจริงๆแล้วท่านชอบพระด้วยป่ะหรือยังไง
คุณพ่อชอบครับท่านเสียตั้งแต่ผม7 ขวบ
อ๋อ
ครับ
แล้วเริ่มเล่นด้วยตัวเองพี่แต่ดีว่าที่บ้านเป็นร้านหนังสือ
อืม
ก็เริ่มดูจากหนังสือไปเรื่อย
อ๋อหนังสือพระ
ใช่
ทำไมมาเป็นสตางค์อ่ะ
หลายๆท่านใช้คำว่าบารมีหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้
ครับ
เรามองว่าถ้าเราทำอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เล่นอย่างอื่นไม่ได้
อื
และเราก็ชอบสนุกสนใจ
ม
หลากหลายหลวงพ่อเอาแล้ว
หลากหลาย
ไกล
สตางค์มายังไง
สตางค์คือ
สตังค์คือเหรียญสตังค์โบราณ ผมมองว่าร้านพระเครื่องกับของโบราณเป็นของคู่กัน ผมก็เลยแล้วมันเป็นคำสั้น
ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้าน
ๆใช่ครับ
ก็เลยเป็นต่อสตางค์
ต่อมาก็เลยต้องเอาเส้นนี้มาให้ดู
คือถ้าพระสวยแล้วก็ต้องเซตแบบระดับประเทศจริงๆผมถึงจะมาให้ต่อดู
อ๋อครับครับ
แต่ละองค์เป็นไงโอเคนะ
แล้ว ดูเกร็งๆนะทำไมเอียงๆเกร็งๆอ่ะ
กลัวทองหลุด
<laughs> ทำไมเพชรรัสเซีย <laughs> ชุดนี้ยิ่งใหญ่ชุดนี้ยิ่งใหญ่
นี่เป็นไงชุดนี้ ยิ่งใหญ่
โถโถ กลัวทองหลุดซะงั้น <laughs> พระเขาเราเท่เนอะพี่เนอะแหมไปเอาของพี่ต่อเขามาห้อย เกิดติดใจขึ้นมา แต่ละองค์เนี่ยคุยกันยาวเลยนะครับเซียนแท้ง
นี่เป็นไงชุดนี้
ชุดนี้ยิ่งใหญ่ชุดนี้ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ แต่วันนี้เรามาวัดสามปลื้ม
ครับ
เซียนต่อบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะนำมาหามาให้แบบระดับประเทศจริงๆตรงนี้
ครับ
ถ้าพูดถึงเป็นอันดับหนึ่งของท่านเจ้ามาก็คือรุ่นนี้เรียกว่าพระชัยวัฒน์พิมพ์ล้มลุกเนื้อดำนะครับพี่แท่ง
ครับ ครับ
ถือเป็นเบอร์หนึ่งของท่านเลยเขาจะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกพศในการสร้างของท่านเจ้ามาเนี่ยเขาทำมาเรื่อยๆตั้งแต่
โอ้
เรา
2400 หรือ 35 ถึง 40 แกอยู่ในยุคร.5
100 กว่าปีนะ
ก็100 กว่า
100 กว่า
แกเป็น
ปีสิพี่แท่ง
ปี
อาจารย์ร.5 ครับ
โอ้ครับ
แล้วองค์นี้นี่คือแชมป์เลยนะ แชมป์แน่นอน
อยู่ในหนังสือหลายๆเล่ม
เคยเห็นท่านกี่องค์พระชัยวัฒน์
ชีวิตผมเคยได้ 2 องค์
ผ่านตา2 องค์เอง
เนี่ยที่สุดในความภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของนะครับพี่
หายากน้องต่อบอกว่าหายากมาก
ยากจริงๆยากจริง
กว่าจะได้มา
เท่าไหร่ต่อ
ๆแพงกว่าในนี้ทั้งหมดแพ กว่าในนี้ทั้งหมด
ถึง2 ล้านไหม
เกินเยอะพี่
5 ล้าน
ก็เกินอีกครับพี่
โอ้ยจริงป่ะงั้นล้านปลายเลยเหรอ10 ล้านเหรอ
ไม่คุยพี่ยังไม่ขาย อันนี้ผมยังไม่ขายจริง
<laughs>
10 ล้านยังไม่คุยเลย
โอ้ไม่ใช่คือ rare item
อึ้งไปเลยเลยครับป๋า ก็มูลค่าขึ้นอยู่กับความพอใจละครับผมนี่แหละครับที่เขาบอกว่ามีเงินใช่ว่าจะได้เป็นเจ้าของนะครับผม
ไม่ผมว่านี้
ราคายังไม่ทะลุแค่ผมไม่ขายมากกว่าพี่
คืออย่างนี้คือมันเป็นเรื่องความพอใจตกลงกันแล้วเพราะว่ามูลค่าเรื่องราคาเนี่ยคุยกันไม่ได้แล้ว
ใช่
ล้มลุกฮะนี่
ครับ
พระชัยวัฒน์
คือนับได้ว่าพระชัยวัฒน์ของท่านเจ้ามาเนี่ยเป็นพระชัยวัฒน์แรกๆของประเทศเราเลยไหม
ใช่ครับ
เรียกได้อย่างนั้นเลยนะเ
เรียกได้อย่างนั้นเลย
นะพุทธคุณเวลาใครมีครอบครองห้อยบูชาเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไร
สียนแท่ง
ความสำเร็จ
ความก้าวหน้า
ครับ
รุ่งเรือง
เป็นเรื่องของการสะสมแหละอย่างเงี้ยคนรักศรัทธาท่านนะ
นี่รุ่นแรกที่ต่อสตางค์แนะนำนะฮะต่อไปครับ
พระชัยรศ118ครับ จะมีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เอาพิมพ์เนี้ยไปทำเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้ามา
ครับ ครับ
รับตำราต่อกันมาแล้วก็ได้ทำเหมือนกันเลยพี่
ก็คือสร้างล้อกัน
ต่างกันที่เนื้อพิมพ์เดียวกัน
สวย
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 นะครับ
นะฮะเสน่ห์และสิ่งที่ต่อแบบรู้สึกประทับใจกับการสร้าง นะฮะพุทธลักษณะหรือว่าอะไรต่างๆของท่านเจ้ามา
หลายอย่างพี่ผมอ่านประวัติตั้งแต่ท่านบูรณะ รอยพระพุทธบาทต่างๆแล้วก็
ชื่นชม
พอเรามาศึกษาพระชัยต่างๆของท่านแต่ละองค์มีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน
ตัวท่านด้วย
ท่านเจ้ามาท่านได้รับการสืบทอดตำราการสร้างพระชัยวัฒน์โบราณตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยหลักฐานท่านได้รับตกทอดมาจากสมเด็จกรมพระยาปรมานุชิตชิโนรสล่ะครับคุณผู้ชม
ไปองค์ไหนที่น่าสนใจแต่โอ้โหพระท่านสวยมากพระชัยวัฒน์หมดเลย
องค์นี้เป็น พระชัยวัฒน์พิมพ์บัวฟันปลาพี่แท่ง
ครับ
องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ถือว่าเป็นพิมพ์หลักๆของท่าน
นะครับก็มีจุดเด่นลักษณะพิเศษฟันปลาตรงไหน
โอ้ ฟันปลา
ที่ฐานท่าน
ท่านนะ
รุ่นนี้มีเรื่องราวน่าสนใจ
เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะฮะได้มีการเล่ามาว่าโยมพ่อเนี่ยได้ห้อยติดตัวไปแล้วก็โดนปล้นโดนยิงแต่ว่าไม่เป็นอะไร
โอ้ รุ่นนี้ ท่านเจ้าคุณนอเอ่ยเองเลยนะพูดเองเลยนะฮะยืนยันเลย
เอง เรื่องนี้ผมก็ได้ฟังเรื่องราวจาก
ห้อยท่านเจ้ามานี่แหละไปสุพรรณโดนเสือสุพรรณปล้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไม่เป็นไรเลย
ใช่ครับ
เนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อโลหะผสมฮะ
รุ่นใหญ่จริงๆนะ ห้อยพระทรงนี้นะเห็นแต่ข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับนะฮะก็จะห้อยกัน
องค์นี้เป็นพระชัยพิมพ์ไซยิดนะครับพี่แท่ง
โอ้โห ฮะ แซยิดใครครับ
ของท่านเจ้ามาครับเป็นชัยยิตท่านเจ้ามาสร้างตอนใจ
อ๋อท่าน ครบรอบแซยิดพอดีก็สร้างรุ่นนี้ขึ้นมา
ครับ
องค์นี้จะมีการลงชาติทาปิดทองหายากมากพี่แท่ง
หายาก เป็นวาระพิเศษก็ตั้งใจทำกันอย่างสุดฝีมือเลยนะฮะ
ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะพิเศษ
แล้วก็พิธีอะไรก็คงจะเต็มที่เลยนะครับ
เต็มที่ครับ
นะครับนายนี่รุ่นแซยิดเท่าไหร่ครับ
ก็เป็นล้านพี่
หายากด้วย
ถึงกับลมจับเลยล่ะครับป๋า <laughs> พระที่พี่ต่อเอามาโชว์วันนี้หลักล้านแทบทุกองค์ละครับผมดูอย่างเดียวนะป๋านะ เสียว
พระเก่าโบราณแหละ100 กว่าปี
โอ้โห
หายาก
นะ
นะฮะ
เอาละนะมาให้ชมกันไอ้
มีรุ่นไหนไม่ได้พูดถึงอ่ะปิดท้ายด้วย
มี
เอางี้เลยครับ <laughs> พิมพ์หน้ากระบี่ ชื่อดีพิมพ์น่ารักเล็กไม่ใหญ่ไม่เขื่องเหมือนอย่างอื่น
ลักษณะเสียงท่านนะครับก็จะรียาวขึ้นไปก็เหมือนกระบี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันนึงอาจจะพูดได้ว่าน่ารักด้วยเพราะว่าเล็กๆ
น่ารักด้วยครับ ทรงเขาจะแบบพอดีพอดีห้อยอะครับ
ห้อยง่าย
ครับ
ห้อยง่าย
เท่าไหร่ฮะ
ตรงนี้น่าจะหลายบาท
แสนกว่าบาทครับ
เป็นแสน
ถึงพอดีพอดี
รถที่ใช้อยู่ปล่อยไม่ถึงแสนเลย
ก็ขายสัก3 คันน่ะ
แล้วจะไปกระแดะซื้อพระเป็นแสน รถยังขายไม่ได้ถึงแสนเลย
โอ้เซียนแท่งมีเงินแต่ว่าเซียนแท่งไม่ใช้ผมรู้
ไม่ผมก็ต้อง เก็บไว้ดียามยาก
ก็เที่ยวหมดอ่ะ
อยาก
ฉายาแท่งทองหล่อโอ้โห
<laughs> เซียนหนุ่มนี่เขารู้ทันนะครับเซียนแท่งคนมีตังค์เขาก็ทรงนี้กันทั้งนั้นแหละครับพี่ถ้าพี่แท่งออกอาวุธแล้วก็ล่ำลือทั้งวงการแน่นอนละครับผม
เอาละครับ
นี่แหละฮะพระชัยวัฒน์
ท่าน
ไม่น้องต่อเอาพระชัยวัฒน์มาให้ดูอีกองค์หนึ่งอาจจะไม่ใช่ของท่านเจ้ามาแต่ว่าหาดูได้ยาก
อ๋อ ครับ
ก็ชมหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
นะนี่ครับ
องค์นี้ก็เป็นพระชัยเขื่อนใหญ่ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับของเจ้าคุณเท่าเลยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวัดหนังองค์นี้เบอร์หนึ่งวัด
นุ้ย ครับ
เหตุผลที่เอามาในวันนี้ด้วยเพราะว่าเนื่องจาก
คืออยู่ในของชุดพระชัย
อ๋อ
เป็นพระชัยเหมือนกันน่าจะล้านนะเนี่ย
ใช่ครับพี่
ปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเซียนแท่ง
ล้านกว่าบาท
เอาละครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับน้องต่อสตางค์วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะที่นำ
ครับ นะฮะเพื่อนใหม่ของเรา
วัตถุมงคลหายากนะหายากจริงๆนะฮะ rare item มาให้เราชมกัน
นะฮะ พระชัยวัฒน์นะฮะท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มหรือว่าวัดจักรวรรดิครับผมวันนี้รายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์นะครับขอมอบสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น Smart LED B1 400 วัตต์ทนทานสว่างนานมอบให้กับต่อสตางค์ไปเลยครับขอบคุณนะครับที่มารายการครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับน้องต่อ
ครับขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ